ปี 2025 แล้วรองพื้น Nars Soft Matte Complete Foundation ตัวนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหมน่าใช้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้บอลจะมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ball Surawit Channel ครับ อย่างที่บอลได้พูดไปเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะครับผมว่าปี 2025 แล้วรองพื้น Nars Soft Matte Complete Foundation ตัวนี้เนี่ยมันยังน่าใช้อยู่ไหม ซึ่งเดี๋ยววันนี้บอลจะมาลองใช้ให้ดูนะครับผมว่าใช้แล้วอ่ะเป็นยังไงปกปิดดีไหมติดทนดีหรือเปล่าแล้วคุมมันดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่ารองพื้น NARS รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นรองพื้นที่ออกใหม่นะครับผมเขาออกมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละถ้าบอลจำไม่ผิดรู้สึกว่าออกมาได้ประมาณ2ปี3ปีแล้วแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยบอลจะไปลองใช้ให้ดูนะครับผมแล้วจะมาสรุปให้ฟังเลยว่าในปี 2025 เนี่ยรองพื้นรุ่นนี้เนี่ยมันยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของบอลแล้วก็บอลมี Instagram ใหม่แล้วนะครับผมฝากกด Follow กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวบอลจะไปลองใช้รองพื้น Nars Soft Matte Complete Foundation ตัวนี้ให้ดูกันเลยครับ กลับมากันที่หน้าสดนะครับผมเดี๋ยวบอลจะมาลองใช้รองพื้นรุ่นนี้ของ NARS ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าใช้แล้วเป็นยังไงปกปิดดีไหมควบคุมความมันดีหรือเปล่าใช้แล้วจะเกลี่ยง่ายหรือเปล่า อันนี้หลังจากที่บอลลงครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอลจะให้ดูก่อนว่าหน้าของบอลฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีรอยดำสิวอยู่นะครับผมเป็นรอยดำสิวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีสิวอยู่เม็ดนึงนะครับผมเดี๋ยวบอลจะลองลงให้ดูนะครับผมว่ารองพื้นรุ่นนี้เนี่ยจะสามารถปกปิดรอยดำสิวรอยแดงสิวจะให้การปกปิดเนี่ยระดับไหนประมาณไหนนะครับผม packaging ของรองพื้นรุ่นนี้ก็เป็นแบบ NARS เลยนะครับผมก็คือแบบเป็นหลอดพลาสติกแล้วก็ถ้ารุ่นไหนของ NARS ที่เป็นรุ่น matte เนี่ย packaging เขาก็จะแบบเป็นแบบเนี้ย ด้านๆแบบเนี้ย นิดนึงนะครับผม เวลาเปิดรองพื้นรุ่นนี้บอลแนะนำว่าให้เขย่าแบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็หงายหน้าขึ้นแบบนี้แล้วก็เปิดนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น หลอดพลาสติกแบบนี้มันสามารถทำให้พุ่งได้นะครับผม เนื้อรองพื้นเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมคือเนื้อรองพื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อรองพื้นที่แบบไม่ได้ข้นนะครับผมเป็นเนื้อที่ไหลตามอันนี้แบบนี้เลยอย่างที่เห็นเลยนะครับสีที่บอลเลือกมาเนี่ยเป็นสีฟิจินะครับผมไม่โฟกัสเลย อ่ะเดี๋ยวบอลจะลองลงให้ดูก่อนนะครับ แอบขาวอยู่นะนี่ โอ้ใช้ได้ปริมาณเยอะอยู่นะ ไม่ได้เอาออกมาเยอะมากนะเมื่อกี้ แต่ว่าทาได้แบบทั่วหน้าเลยอะ เดี๋ยวบอลจะขออนุญาตลงด้วยพับนะครับผมจะขออนุญาตใช้พับเกลี่ยนะครับก็ถ้าจะใช้พับเกลี่ยเนี่ยบอลแนะนำว่าพับนั้นอาจจะต้องมีความหมาดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่หมาดเนี่ยมันอาจจะดูดรองพื้นได้ อันนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมชั้นแรกนะครับผมจะเห็นได้เลยว่าจะให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมเบลอผิวเบลอรูขุมขนบริเวณหน้าแก้มได้ดีมากนะครับผมแต่ว่ารอยดำสิวตรงเนี้ยที่มันเป็นรอยแบบรอยเข้มมากๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะยังเบลอได้ไม่ค่อยดีอาจจะยังกลบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าดูจากในคลิปแล้วเนี่ยคือก็กลบได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมคิดว่าถ้าเพิ่มเข้าไปอีก layer หนึ่งเนี่ยน่าจะปกปิดได้ดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวบอลจะขอลงเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อดูว่าระดับการปกปิดเนี่ยเขาจะปกปิดเพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวบอลจะขอลงเฉพาะจุดละกันนะครับผม ที่ปกปิดเพิ่มเฉพาะจุดอันนี้เนี่ยบอลขออนุญาตใช้เป็นนิ้วเกลี่ยนะครับผม เพราะบอลคิดว่าถ้าใช้เป็นนิ้วเกลี่ยเนี่ยการปกปิดน่าจะดีกว่านะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่างที่จะเห็นเลยนะครับผมว่ามันปกปิดได้ดีขึ้นนะครับผมก็คือคิดว่าคอนซีลเลอร์น่าจะไม่จำเป็นแล้วแหละก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่ามันปกปิดได้ดีขึ้นแล้วก็ทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสิวที่แบบมันยังมีน้ำออกมาอยู่เนี่ยอันเนี้ยน่าจะยังไม่ค่อยเหมาะนะครับผมอาจจะยังต้องใช้คอนซีลเลอร์หรือว่าใช้แผ่นแปะสิวเนี่ยแปะก่อนค่อยลงรองพื้นนะครับแต่ถ้าถามบอลน่ะโดยรวมแล้วอ่ะรองพื้นถือว่าปกปิดได้ดีมากเลยนะครับผมค่อนข้างปกปิดได้ตึบมากเลยอันนี้จะบอกว่าลงรองพื้น2ชั้นก็น่าจะไม่ได้ต้องบอกว่าลงชั้นครึ่งด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าบอลลงไปแค่ชั้นเดียวแล้วก็ใช้วิธีการปกปิดเฉพาะจุดนะครับผมคือปกปิดแค่รอยดำกับรอยสิวตรงนี้ตรงอื่นบอลก็ไม่ได้ลงอะไรเพิ่มนะครับอันนี้ก็คือเป็นรองพื้นที่ลงไปแค่ชั้นเดียวเลยนะครับผม finishing ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวบอลจะขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะครับผมแล้วเอามาให้ดูกันอีกทีนึงว่าหลังจากแต่งหน้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมลุคทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผมโดยรวมแล้วหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบอลมีความรู้สึกว่ามันปกปิดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมน่าจะเพราะด้วยแป้งที่บอลใช้อะไรต่างๆนานานะครับผมก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันปกปิดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าอย่างรอยสิวตรงนี้มีเม็ดสิวตรงนี้เม็ดนึงอ่ะมันก็ยังปิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยบอลมีความรู้สึกว่าใช้แล้วผิวดูเนียนขึ้นแล้วก็การปกปิดเนี่ยให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมอย่างที่จะเห็นเลยว่าหลังจากที่บอลแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือผิวมันดูเบลอดีมากเลยนะครับผมรอยดำรอยสิวเนี่ยมันก็เบลอมันก็ปกปิดได้ดีมากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 16:45 16:45 4:45 นะครับผมเดี๋ยวบอลจะออกไปใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยให้ดูนะครับผมว่าใช้แล้วมันจะคุมมันดีไหมกันเหงื่อดีไหมเพราะว่าเดี๋ยววันนี้บอลมีธุระนัดกับเพื่อนไว้จะออกไปกินหมูกระทะกันนะครับผมหมูกระทะนี่แหละคือตัวทดสอบรองพื้นชั้นดีเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องไปนั่งเอาหน้าอังเตาอยู่ตลอดเวลานะครับผมถ้ารองพื้นตัวไหนคุมมันดีคุมมันไม่ดีติดทนไม่ติดทนเนี่ยก็จะเห็นกันตรงนี้เลยนะครับผม และอันนี้ก็คือ finishing โดยรวมของรองพื้น NARS Semi Matte Complete Foundation ตัวนี้นะครับผม มาเช็คหน้าให้ดูนะครับผมตอนนี้มาเดินห้างนะครับผมก็เวลาประมาณ 18:52 น.นะครับผมตอนนี้ก็จะเช็คให้ดูนะครับผมว่ารองพื้นเอยอะไรเอยเนี่ยยังอยู่ปกติดีเหมือนเดิมยังอยู่ห้างนะครับผมมาเช็คให้ดูอีกทีนึงนะครับตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 1 นาทีทุกอย่างยังปกติดีเหมือนเดิมเลยครับผมไม่มีอะไรหลุดเลยตอนนี้มาร้านหมูกระทะแล้วนะครับผมก็คือเตาหมูกระทะอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับผมมาเช็คให้ดูอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 20:49 น.นะครับผมจะเห็นเลยว่าบริเวณหน้าผากกับบริเวณจมูกเนี่ยมีความมันแทรกทะลุออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่าทุกอย่างยังปกติดีอยู่ยังนั่งกินหมูกระทะต่อยังไม่กลับนะครับผมอย่างในคลิปที่เห็นเลยนะครับผมว่าไม่ได้มีแค่เตาหมูกระทะเตาเดียวมีเตาย่างด้วยนะครับมาเช็คให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 22:32 น.นะครับผมคือมีความมันเนี่ยแทรกทะลุออกมาแล้วนะครับผมแต่อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับว่าไม่เป็นคราบไม่ตกร่องเลยอันนี้บอลซับมันออกไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่ากลับมาแมทสนิทเหมือนเดิมแต่ว่าบอลซับมันด้วยกระดาษทิชชู่นะครับผมความมันก็ได้ประมาณนั้นเลยนะครับผมเท่าที่เห็นก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่ามันจะมีคราบแป้งเนี่ยหลุดติดออกมาแต่ว่าไม่มีคราบรองพื้นหลุดติดออกมาเลยนะครับส่วนน้ำมันที่มาแทรกทะลุรองพื้นออกมาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าก็กลับมาแมทสนิทเหมือนเดิมเลยนะครับผมอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าสดๆเลยนะครับผมก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับผมรองพื้นยังอยู่นะครับผมไม่ได้หลุดไม่เป็นคราบเลยนะครับผมอาจจะมีหลุดแค่ตรงที่มันเป็นสิวตรงนี้นะครับผมแต่บริเวณอื่นเนี่ยรองพื้นก็ยังอยู่ดีนะครับผมถามว่ามีความมันแทรกทะลุออกมาไหมมีความมันแทรกทะลุออกมาตรงบริเวณจมูกนะครับผม ก็ตอนที่อยู่ร้านหมูกระทะเนี่ยบอลซับมันออกไปแล้วรอบนึงนะครับผมที่บอลได้ซับมันให้ดูนะครับผมว่ามีแต่ความมันหลุดติดกระดาษทิชชู่ออกมาแต่ว่าไม่มีสีของรองพื้นหรือว่ามีรองพื้นหลุดติดออกมาเลยนะครับผมมีแต่สีของแป้งนิดๆหน่อยๆนะครับผมที่หลุดติดออกมาถามว่ารองพื้นตัวนี้ติดทนไหมส่วนตัวของบอลให้เลยนะครับผมว่าค่อนข้างติดทนดีมากนะครับเนี่ยอันนี้บอลให้ดูเลยว่าไม่มีตกร่องหรือว่าไม่มีหลุดเป็นวงไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมส่วนตัวของบอลเนี่ยบอลเป็นคนที่ผิวผสมค่อนมันนะครับผมใช้แล้วมีความรู้สึกว่าควบคุมความมันได้ดีแล้วก็ติดทนดีนะครับผมแต่ว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวบอลจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับผมว่าในเรื่องอื่นๆรองพื้นตัวนี้ทำได้ดีไหมใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ตอนที่บอลกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็คือช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับผมแต่ว่าพอบอลมาล้างหน้าจริงๆก็คือเวลานี้เลยครับผม 4:45 นะครับผมก็มาเช็คหน้าให้ดูรอบสุดท้ายนะครับผมว่าเนี่ยมา แต่งตั้งแต่ตอน 4:45 จนมาถึงตอนเนี้ย 4:45 มันเป็นยังไงนะครับผมมันก็ยังติดทนดีอยู่นะครับผมไม่เป็นคราบไม่ตกร่องด้วยมาถึงตอนนี้เนี่ยอาจจะมีหลุดนิดหน่อยตรงบริเวณตรงที่มันเป็นสิวตรงนี้นะครับผมตรงบริเวณที่เป็นสิวเป็นอะไรนูนๆตรงเนี้ยคืออาจจะมีหลุดนิดนึงแต่ว่าบริเวณอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาไม่หลุดไม่ออกไปเลยนะครับผมตรงบริเวณจมูกเนี่ยก็มีความมันแทรกทะลุออกมานะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวบอลจะขอล้างหน้าก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวบอลจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่ารองพื้นนาตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเป็นยังไง บอลจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมว่ารองพื้นรุ่นนี้จาก NARS เนี่ยบอลใช้แล้วแล้วบอลมีความรู้สึกว่าเป็นยังไงใช้แล้วเหมาะกับใครใช้แล้วปกปิดดีแค่ไหนยังไงนะครับ รองพื้นรุ่นนี้จาก NARS เนี่ยเขาเป็นรองพื้นที่ปกปิดค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าน้ำหนักของรองพื้นเนี่ยค่อนข้างเบาเนื้อเนี่ยไม่ได้เป็นเนื้อข้นนะครับผมอย่างที่บอลได้ลองใช้ให้ดูนะครับผมว่าพอบีบออกมาแล้วเนี่ยเนื้อมันเหลวมันไหลเลยนะครับผมแต่ว่าระดับการปกปิดเนี่ยให้ระดับการปกปิดที่ค่อนข้างดีอย่างในคลิปที่บอลใช้ให้ดูจะเห็นเลยว่าบอลไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะครับผมซึ่งบอลอาจจะมีปัญหารอยดำรอยแดงสิวอยู่ที่บริเวณข้างแก้มทั้งสองข้างเลยนะครับผมแต่ว่ารองพื้นรุ่นนี้เนี่ยมันก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้คอนซีลเลอร์แสดงว่าการปกปิดของมันเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นเอาเรื่องเอาราวเลยนะครับผม ในส่วนของการคุมมันวันที่บอลไปทดสอบรองพื้นเนี่ยบอลไม่ได้ไปใช้ตอนกลางวันแต่ว่าบอลเอาไปใช้ตอนที่กินหมูกระทะซึ่งการกินหมูกระทะเนี่ยต้องขอพูดเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างปราบเซียนมากนะครับผมรองพื้นที่เคลมว่าคุมมันติดทนกันเหงื่อกันน้ำนั่นนู่นนี่ ไปนั่งหน้าเตาหมูกระทะก็หลุดมาหลายหลายยี่ห้อแล้วนะครับผมแต่ว่าเจ้ารองพื้นรุ่นนี้ของ NARS เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่ามีความมันแทรกทะลุออกมาจริงแต่พอบอลซับมันออกไปแล้วเนี่ยคือไม่มีรองพื้นหลุดติดออกมาเลยแล้วก็หน้าก็กลับมา matte สนิทเหมือนเดิมนะครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความมันแทรกทะลุออกมาแต่ว่าแทรกทะลุออกมาแค่ตรงบริเวณจมูกที่เดียวนะครับผมตรงบริเวณอื่นเนี่ยไม่มีความมันแทรกทะลุออกมาเลยเพราะฉะนั้นบอลก็จะขอพูดเลยว่ามันสามารถควบคุมความมันได้ดีแล้วก็ติดทนดีด้วยนะครับผม ในส่วนของการกันเหงื่อก็อย่างที่บอลได้ใช้ให้ดูเลยนะครับผมว่าไปนั่งกินหมูกระทะก็คือนั่งหน้าเตาร้อนๆเลยอ่ะไม่มีเหงื่อออกมาเลยแล้วก็มีความมันแทรกทะลุออกมาบ้างนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอลทำให้ดูเลยนะครับผมว่าพอซับหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มีรองพื้นหลุดติดออกมาเลยมีแต่คราบมันหลุดติดออกมามีแต่น้ำมันหลุดออกมาอย่างเดียวนะครับผมรองพื้นไม่หลุดออกมาเลย ในส่วนของการติดทนก็อย่างที่บอลได้ทดสอบให้ดูเลยนะครับผมว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างติดทนดีมากเลยนะครับผมอาจจะมีหลุดบ้างตรงบริเวณที่มันเป็นสิวตรงข้างแก้มตรงนี้นะครับผมอาจจะมีหลุดออกไปนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หลุดเป็นวงไม่ได้หลุดน่าเกลียดที่สำคัญก็คือไม่เป็นคราบไม่ตกร่องด้วยซึ่งมหัศจรรย์มากนะถ้าเกิดว่ารองพื้นที่ปกปิดหนักขนาดนี้แล้วก็เป็นรองพื้นที่ให้ finishing matte เนี่ยโดยส่วนมากมันจะแบบมันจะ crack มันจะแตกมันจะตกร่องแต่ว่ารองพื้นรุ่นนี้ของ NARS เนี่ยไม่มีปัญหานั้นเลยไม่ crack ไม่แตกไม่เป็นคราบไม่ตกร่องด้วย คำถามต่อมาคือแล้วรองพื้น NARS รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใคร ส่วนตัวของบอลเนี่ยบอลเป็นคนที่ผิวผสมค่อนมันนะครับผมบอลมองว่าถ้าเกิดว่าคนที่ผิวแห้งตัวนี้อาจจะต้องบำรุงหนักๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนผิวแห้งแล้วไม่ค่อยบำรุงผิวเนี่ยตัวนี้บอลมองว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับผมเพราะว่าเขาค่อนข้างแห้งอยู่เหมือนกันนะครับผมในระหว่างวันเนี่ยเพราะขนาดบอลเป็นคนที่ผิวผสมค่อนมันอะรองพื้นควบคุมความมันบางตัวก็คือแบบมันมันทั่วทั้งหน้าเลยแต่ว่าเจ้ารองพื้นตัวเนี้ยคือมันไม่มันเลยถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวแห้งเนี่ยตัวเนี้ยบอลว่าน่าจะไม่ค่อยเหมาะนะครับผมหรือว่าถ้าคนผิวแห้งอยากใช้เนี่ยบอลว่าน่าจะต้องบำรุงผิวหนักเลยนะครับผมต้องเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแบบหนักๆเลยนะเพราะว่ารองพื้นรุ่นนี้เนี่ยแอบแห้งเอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคนที่ผิวผสมค่อนมันผิวมันตัวเนี้ยบอลพูดเลยว่าเหมาะมากเลยครับ ย้อนกลับมาในเรื่องของการติดทนนะครับผมก็อย่างที่บอลได้ลองใช้ให้ดูนะครับผมว่าบอลแต่งหน้าเสร็จตั้งแต่ตอน 4:45 นาทีแล้วบอลมาล้างหน้าออกอีกทีนึงจริงๆเนี่ยตอนประมาณ 4:45 นาทีนะครับผมถ้านับเวลาเลยก็คือประมาณเกือบ12ชั่วโมงนะครับผมถามว่ามันติดทนไหมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมว่ามันติดทนมันมีหลุดแต่มันหลุดแค่บริเวณตรงที่มันเป็นสิวซึ่ง ตรงที่บริเวณที่มันเป็นสิวอ่ะมันรองพื้นมันจะเกาะยากอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าบริเวณอื่นบริเวณหน้าแก้มบริเวณหน้าผากหรือบริเวณอื่นเนี่ยไม่มีรองพื้นหลุดเลยไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยไม่แตกไม่แคลกไม่ตกร่องเลยนะครับแล้วคำถามคือแล้วในปี 2025 รองพื้นตัวนี้มันยังน่าใช้อยู่ไหมถ้าใครที่ผิวมันผิวผสมค่อนมันแล้วอยากได้รองพื้นที่ปกปิดแน่นๆควบคุมความมันได้ดีติดทนนานๆรองพื้นตัวนี้บอลแนะนำเลยครับผมปิดแน่นติดทนนานควบคุมความมันได้ดีไม่แห้งไม่แตกไม่แคลกไม่เป็นขุยไม่ตกร่อง พูดถึงข้อดีไปก็เยอะแล้วขอพูดถึงข้อเสียข้อเสียแค่อย่างเดียวเลยที่บอลรู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าตัดเอาข้อเสียนี้ออกไปได้บอลก็จะคิดว่ามันเป็นรองพื้นที่โอเคที่สุด perfect ที่สุดของ NARS ละนั่นก็คือ packaging ครับ packaging ของเขาอ่ะเป็น packaging ที่เป็นหลอดพลาสติกแบบนี้นะครับผมซึ่งเขาจะบวมๆแบบนี้อยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้แล้วเปิดคว่ำแบบนี้แล้วเปิดเขามีเปอร์เซ็นต์ที่จะพุ่งออกมาได้สูงมากนะครับผม อย่างในคลิปตอนใช้อ่ะบอลยังแนะนำเลยว่าถ้าจะใช้อ่ะให้หงายขึ้นให้หงายตรงนี้ขึ้นแบบนี้แล้วก็เขย่าเขาแบบนี้นะครับผมให้เขามากองอยู่ข้างล่างให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยเปิดเพื่อป้องกันไม่ให้เขาพุ่งนะครับอันนี้เป็นข้อเสียเดียวเลยที่บอลมีความรู้สึกว่าบอลไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่ถามว่าอย่างอื่นนะบอลโอเคไหมโอเคโอเคมากๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปกปิดการคุมมันการติดทนเนื้อรองพื้นเอ่ยทุกอย่างเอ่ยเนี่ยบอลค่อนข้างชอบและค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับกับรองพื้น NARS Soft Matte Complete Foundation ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจรองพื้น NARS Soft Matte Complete Foundation ตัวนี้สามารถไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ NARS ทุกสาขาเลยนะครับผมปริมาณของรองพื้นรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 45 ml นะครับผมถามบอลนะ 45 ml เนี่ยถือว่าเยอะกว่ารองพื้นปกติรองพื้นตามท้องตลาดไปเยอะเลยนะครับผมเพราะว่ารองพื้นตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะให้ปริมาณอยู่ที่ 30 ml แต่ว่าเจ้ารองพื้น NARS รุ่นนี้เนี่ยให้ปริมาณอยู่ที่ 45 ml ซึ่งมันจะเยอะกว่าท้องตลาดไปประมาณ 15 ml นะครับผมส่วนตัวบอลชอบ เชียร์เลยแหละรองพื้นตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาแบบผิวมันผิวผสมผิวผสมค่อนมันแล้วอยากได้รองพื้นคุมมันสักตัวหนึ่งนะรองพื้นตัวนี้ของ NARS เนี่ยบอลเชียร์สุดใจเลย และทั้งหมดนี้ก็คือสรุปการใช้งานทั้งหมดของรองพื้น Nars Soft Matte Complete Foundation ตัวนี้นะครับ ในปี 2025 บอลให้รองพื้นตัวนี้ได้ไปต่อครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของบอลอ๋อแล้วบอลมี Instagram ใหม่แล้วนะครับผมฝากไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และเช่นเคยนะครับ หากท่านใดมีข้อคิดเห็นอยากจะเสนอแนะให้บอลปรับปรุงในด้านใด สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ บอลจะนำทุกความคิดเห็นของท่านเนี่ยมาปรับปรุงให้วิดีโอของบอลดีขึ้น วันนี้บอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละครับผมสวัสดีครับ